รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Traveling with Science นะคะ รายการท่องเที่ยวที่ทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าจริง ๆ แล้วนะคะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเราค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะได้มาเที่ยวที่ Camel Republic นะคะ ได้มาเล่นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวสนุกสนานนะคะ แล้วก็ได้เจอกับสัตว์น่ารักต่างๆ มากมายแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่โซน Animal Park ค่ะ แต่ว่าจะไปเจอกับสัตว์น่ารักอะไรบ้างนั้นนะคะ ตามแพมมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะในโซนของนกเนี่ยจะมีนกหลากหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของตระกูลมาคอนะคะ นกหงส์หยกนะคะ และที่อยู่ด้านหลังนะคะ sun conure ค่ะนี่สีสันสดใสมากเลย แล้วก็เป็นนกที่ไม่กลัวคนด้วยค่ะโอ้โหห้อยหัวมาทักทายด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ชื่อหนูแดง แดงสมชื่อเลยค่ะ นี่แต่ว่าอย่าไปจับเขานะคะ เดี๋ยวเขาอารมณ์ไม่ดีอาจจะแบบว่าโดนมือได้ นี่ค่ะ ตัวนี้น้องกิฟซี่ค่ะ เซ็กซี่มากๆ สีสันสดใสนะคะ ส้มกับฟ้า เซ็กซี่ค่ะ <laughs> เป็นนกที่แบบว่าน่ารักมาก โห เดินมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้เจอกับอัลปาก้าค่ะ พูดถึงอัลปาก้ากันแล้วนะคะ ก็ยังมีสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เป็นสายพันธุ์เดียวกับอัลปาก้านั่นก็คืออูฐค่ะ ได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยเขามีอูฐโหนกเดียวด้วย อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเตรียมการมินเวิร์นะคะ ไปถ่ายภาพเก็บเป็นภาพประทับใจกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ